อุ้ยแล้วเขาซุ่มมาแบบนี้เราต้องระวังเรื่องของการเช็คพุ่มครับและผ่านผ่านจัดครับกระโดดเข้าไปตีมี่ครับและลำมาฮาริเคนวอลช่วยตีมี่ออกมาครับแต่ตีมี่ครับเข้าไป stun ต่อเกี่ยวกิลเดอร์มาได้และนภัสมาพร้อมกับ
เยียบ
Zephys และเก็บมาได้ครับนภัสยิงมาอย่างสวยครับตามเพื่อนมาติดๆและตรงนี้มามีคนตายก็จริงแต่นภัสได้ชุบชีวิตมาและข้างหลังจะเข้าครับจะเข้าปาริชัดกระโดดเข้ามาบนหน้าบนหลังครับลง
อุ้ยชมสวย เออ
skill มาครับแลกชุดกับฝั่งข้ามแล้วก็มาต่อครับจากตัวของครับ
โอ้ย
Zephys และเก็บคิวมาได้ครับทีมชาติไทยอาริสตาครับ จอมพลครับสี่คนและกระโดดเข้าไปซ้ำครับโอ้โหเป็นสุยลาครับกระโดด
ไหว
combo เดียวเก็บคิวกิลเดอร์มาได้แต่ข้างหลังต้องระวังตรงคิวมาตรงนี้เขาจะมีป้อมอยู่ครับและนภัสจะพลาดท่าตายไปครับและข้างหลังครับเพื่อนเข้ามา
อุ้ย
skill มายัดใส่ครับปาริชัดมาแก้ไขปาริชัดแก้ให้ปาริชัดตรงนี้มา
เอ้ย
skill เขียวโอ้โหเกือบจะได้สกัดครับแต่พยายามจะตามต่อโอ้โหเนี่ยตรงกลางครับไปดักเก็บคีร่ามาได้นี่ไงและอ้อมมาด้านซ้ายครับตรงนี้สำหรับตีมี่ครับลงมา
สวยงาม
stun ใส่และลง skill ต่อครับเนี่ยสุริลาครับล่าทุกสถาบัน
เยียบ
tower กลางครับทีมชาติไทยได้มาแล้วและข้างล่างครับจะพยายามจะเข้าไปตีป้อมเสร็จคุยกันดีๆครับคุยกันดีครับเคลียร์กันดีๆก่อนครับว่าจะตีป้อมหรือตีคนตรงนี้ครับและ
เอาแล้ว
tower ด้านล่างมาพร้อมกับ
สวย
Dark Slayer ตัวเบ้อเร่อเท่อเลยครับที่ทีมชาติไทยจะดันเอาเพื่อจบสิ่งก่อสร้างและตีมี่ยืนครับด้านหน้าชุบชีวิตเต็งขึ้นมาครับแล้วเฮลิเคนวอลเข้าไปสวยครับแล้วกระโดดเข้ามา
อุ้ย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 
damage ต่อเนื่องครับ combo ครับใช้มาแล้วเหลือแค่ตีก่อสร้างเท่านั้นสำหรับทีมชาติไทยครับแต่ว่าข้างหลังครับเขาพยายามจะไล่แล้วเขาเหลือคนเดียวไม่สามารถที่จะกันได้แน่นอนครับและเกมนี้ตกเป็นของทีมชาติไทย
สวยมาก ขึ้นนำไปก่อนในซีรีส์นี้หนึ่งต่อศูนย์กับทีมชาติไทย